โดย
ใจเด้อ
เตียงทองเบิ่งมื้อนี้สิได้เห็นกับหูกับตา
บ่ โอ้
เบิ่งด้วยตาพังด้วยหูเสียงก็ได้มื้อนี้เนาะ
บ่ คือกันนี่บ่กันในโทรศัพท์
คืออยู่
คืออยู่เนาะ
โดย
พูดอย่างนี้พูดอย่างนี้
โดย
ให้
ด้า
โอเคโอเค
ใจเด้อลูกเด้อ
ไปไปไป สบายดี
ขอบใจ
แม่เพิ่นเฮ็ดข้าวเหนียวมะม่วงโดยก็เลยเอามาฝาก ไป
ใจเด้อ
โดย ชิมลองเบิ่งบ๊ายบายกันลูกบ๊ายบายกัน อ่ะเสือเสือ ไปเอื้อยไปผู้ เอื้อยไป ให้ดีๆด้วยให้ดีๆ เป๊ปซี่เลยไป เอาพี่น้องเนาะ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีตอนบ่ายๆเนาะ แต่ตอนแรงๆนี่แหละเย็นๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็กำลัง สิออก ไปเอารถพี่น้องเอ้ยเมื่อเช้านี่ให้ประตูเอารถไปปะไว้ให้อยู่ศูนย์ จักแล้วเดี๋ยวบอกดูว่าจังใดพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนหลายอย่าง มื้อนี้ก็เลยให้เบาคำ ออกมาส่งกับประตู มาหับน้องบิวเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาซื้อเครื่องซื้อของพร้อมก็เลยออกมาเลยเนาะ เดี๋ยวจะไปหับเอาน้องบิวก่อนเพราะว่า ตอนนี้ก็ 3:30 จังหน่อยก็เพิ่นเลิกโรงเรียนไปหับเอาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โตฝนก็สิตกบ่มืดครึ้มมาอีกแล้ว เอารถไปเพิ่นซ่อมสองมื้อแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยหนักหน่วงทะลงใน จักเบิดเท่าไรไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย ก็สิเบิดหลายตึกอยู่ดอก มีแต่ไปก็ไปบ่ได้มีเวลาไปเอง บ่มีเวลาซ่อม เนาะ ไปไปไป ไป พี่น้องเอ๋ยฮอดแล้ว โรงเรียนน้องบิวลี่ พี่น้องเอ๋ยเนาะ โอเค ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป น้องบิวลี่อยู่ไหม บิวลี่ สบายดีจ้า <laughs> อันน่ะแม่เพิ่นเฮ็ดอิหยัง
โอ้
ข้าวเหนียวบักม่วงมาฝากโดย
โดย ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ เป็นตาแซ่บ
<laughs> ลองเบิ่ง
เออ
สบายดีแม่
อัน
เฮ็ดหยังดี
เห็นจะไปรีวิวเฮือนแล้วน่ะเด้เนาะลมกันอยู่บ่กับน้องนิว
อ๋อ
พอบิวลี่มารีวิวโรงเรียนแล้วเนาะจากมื้อว่า
โดย
เดินสมบูรณ์ก่อน
อ๋อ
เฮ็ดงามก่อนยังแปลงอยู่ทางหลุม
อ๋อ โดยได้
เด้อถ้าเป็นอะไรสิติดต่อทางลมกันอยู่กับเพิ่น
ติดต่อหาก็ได้ บ่ยาก <laughs> อะไรก็
เด้อ FC
ว่า
สบาย
FC ได้ยินแต่เสียง
สบายดีสบายดี
ได้ยินแต่เสียงสื่อเตียงทองเบิ่งมือนี่สิได้เห็นกับหูกับตา
บ่ โอ้
เบิ่งด้วยตาพังด้วยหูเสียงก็ได้มื้อนี้เนาะ
ว่า คือกันอยู่บ่กันในโทรศัพท์
คืออยู่
คืออยู่เนาะ
โดย
เอ
เอามา
อ
เตมาเด้อเต
ลูกชายบอก
มาเอาลูกสาว
โอ้ลูกสาว
โดยลูกสาว
เอาไกลเนาะ
มาเรียน2 ปีแล้วโดย ปีที่2แล้ว
พ่ออยู่บ่เนาะ
กระทาเบิ่งเด้อได้มาแล้วนี่มาแล้ว
ป.2บอก
นี่ลูกสาว
สายลูกพ่อโอ้
สบายดีก็ลูกสบายดีสบายดียายก่อนสบายดียายสบายดี
โห
นี่แหละลูกสาว ใช้ครูเจ้าเด้ ใช้ครูจะเอานี่ไปฝากครูหน่อยไป นี่ เดี๋ยวซื้อ ชาวครู ถือดีๆถือดีๆลูก
นี่
ครูอย่างนี้ครูอย่างนี้
โดยขอบใจเด้อโดย
เดี๋ยวอันไปให้อันนั้นครูเพิ่นไปเอาอันมีจะครูก่อน
โอ้มีสี่
โอเค อ่ะ เอาไปให้เลย
ใครชาวโค
เยอะกัน
ชาวโคนี่ ก็ได้ของต้อน
บ่อันเมเพิ่นเฮ็ดข้าวเหนียวมะม่วงเอาให้ไหมลูกเอาให้
ด้า
โอเค ไป <laughs> มันสิมีอันครู อันนั้นเพิ่นพี่น้องเห็นเนาะ ให้ สบายดี
ขอบใจหลายๆเด้อ
<laughs> แม่เพิ่นเฮ็ดข้าวเหนียวมะม่วงโดยก็เลยเอามาฝาก
ขอบใจหลายๆ
ไปลูกไป เอาไหมลูกเอาให้คุกไป ข้าวเหนียวมะม่วงแม่เพิ่นเฮ็ด โดย ชิมลองเบิ่งบ๊ายบายกันลูกบ๊ายบายกัน <laughs> โอ้ยเนาะไปเมื่อ โดย <laughs> ไป ใช้ห้องจะเฮียนอยู่ใช่หรอ โดยชิมลองเบิ่ง <laughs> บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย เออ ใช่ บ๊ายบายกันลูก สบายดีย่ายกันบ๊ายบายบ๊ายบายโอเค โอเค
พอนี่ถังขยะ
เห็นยังถังขยะ อย่าเห็นมันไปเมื่อ จะหู้ว่าพอใช่ไหมฮะ จะหู้ว่าหรอ ประตูก็มาได้ป่ะนี่ฮะ ประตูก็มา ประตูก็มา ประตูก็มามานี่ ไปลูกไป
สบายดี
สบายดีประตู
สบายดี
ไปขึ้นนั่งขึ้นนั่งโอเค
สบายดี พดถุง
ไปบ้านนี้ไป
หอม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 สบายดีสบายดี
สบายดีป้าลุงนะลูก สบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุง
สบายดี
วันนี้วันยังลูก
วันพฤหัส
มื้อวันยัง
วันศุกร์
โอเค
ต่อไปวันยัง
วันเสาร์วันกับวันอาทิตย์
โอเค
เก่ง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 
วันจันทร์วันยังวันทุเร
วันจันทร์วันอะไร
วันจันทร์เจือ
วันพุธ
พอดีๆเลยลูกพอดี
วันศุกร์วันอาทิตย์วันเสาร์วันอาทิตย์ Saturday
ตบมือชมเชยชมเชย
เก่งเก่งเก่ง เย็นหลานเช้าแน่
ไปศูนย์พูดแล้วกัน
ตัวยังไงตัวยังไงตลาด
นี่
ข้าว
เพิ่นเอิ้นหยังนี่
งัว
งัว
งัวเป็นตัวยังภาษา
ข้าว
ข้าว
ข้าวโอ้ มาได้บิว
ล็อก
ล็อก โอ้
ตามไปรถเลยครับเรื่องของ
ปลาได้ปลา
ฟิช
ฟิช ไก่ได้
Chicken
โอเคโอ้
อันที่เอาไปเกลือมันนั่นเด้
โอ้ chicken บ่น่ะ
Chicken
Chicken
นี่ตัวนี้
มันยังแค่ดำๆนั่น
ดำ
คุยว่าพอรู้
นั่นแหละพะโล
คุยว่าพอรู้
พะโล
ปะพะโลโอ้
ไปตรงนี้เลยวะ
ไม่ไปพูดอะไรก็
สบาย
ปะพะโลนกได้บิวนกได้
บัส
เบิร์สโอ้ กระปูได้กระปู กระปูได้ยังกระปู
อ้าวลืมแล้ว
แล้วไป
บ่ทันได้ฮอดนะตัวนี้นะ
แต่มัน อันนั้นมีในตำราป่ะ
ยังบ่ฮอด
เพราะว่าหมา
เพิ่นให้ถามมาร์กบัดนี้
มากโอ้มักแอปเปิ้ลดิ
แอปเปิล
แอปเปิ้ลโอ้มักชีดาดิ
ยัง
ชีดา มักเขียบดิ มักโม่มักโม่
ชาเมลอน
สมิรันโอ้ มักเกี้ยงมักเกี้ยง
ออเดน
ออเดน โอ้ มักอย่างนี้มันมักแตง มักแตงดิ มักแตงลูก
คาแล้ว
อะไร มักงื้อเด้มักงื้อ มักงื้อ
มันบ่มี
มันบ่มี
ตัวใดเพิ่นจำมันบ่
มันบ่มี
ยังบ่มีตัวนี้
โอเคโอเค
มันบ่มีเลย
มันบ่มีในตำราเนาะโอเคโอเค
บัตรมันบ่ บัตรมัน เขาก็บ่เปลี่ยนอยู่ของ
โอ้ตเปลี่ยนอยู่ของกัน
ท่านได้เฮียนมันบ่มีเพิ่นว่า
เจ้าผู้ยังท่านได้เปลี่ยน
เพิ่นท่านได้ช้อนเพิ่นท่านได้ช้อน โอเคโอเคโอเค เก่ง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 
เปิ้นเปิ้นยังเปิ้น
แอปเปิล
แอปเปิล โอ้ เก่งนี่
มงคุดด้วยฮะ
พอรอดีเชียว
ฮะ มงคุดเป็นยังมงคุด
พอรอดีใช้เขาเรียน
เฮ้ยเฮ้ยบ่ดิ
พอแล้ว
โอ้เฮ็ดหยอกหลาน
มัก
พอน้ำพอน้ำน้ำ
มักทุเรียนได้เบียว
ดูเดียน
รู้เรียน โอ้ พี่น้องเก่งเก่งเก่ง
มงคุดนะมงคุดมาจากบ่
มันโกชิน
อ๋อแมงโกชิน มงคุดแมงโกชินบ่
มันก็ชิน
พอ
อือฮึ
พอ มา บอกว่า
เงาะ
นี่เด้นี่มันยังนี่ นี่ นี่ นี่
ยัง
อาจ้อป่ะ
มามา
ล็อก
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 ล็อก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 
ไปเอารถก่อน น้องบิวขี่รถพอมามือเดียวกับเพ่ใช่ ไปแปลงเลย
โอ้ยหลายเทื่อแล้วคือตู้มาครับ
หลายเทื่อแล้วโอ้พอจนเพ่แล้วใช่ ขี่รถพอจนเพ่
เขา
บ่ จะลักรถพอมาบ่ใช่ไหม บอกมาไปลักรถพอมา
พอ
รถประตูมันเบิดบ่
ตู้ครับ ใช่จะแบบ
ใช่บ่
จ้า
อ๋อ ช้าจังปลอดภัยบ่ ไม่สิไปไว ปล่อยไป
แต่พ่อคือขับบอยเลย
หื
พ่อคือขับบอยเลย
ไป
เอาไว้
พอบริขับไว้ พอขับไว้ว่าใช่หรอ
ไป
ไว้บ่
ไป
ไว้พอขับก็บ่ไว้ปานใด
เมื่อนั้นมันกระโจกไปยัง เจ้าพาขี่รถจับก็มันกินชักมาแล้วเขามีหัวแล้ว เฮ้ยได้ฝนตกว่ะ
วินหัวแล้วน้องมือเมื่อนั้นก็วินหัว
เออทางบ่แม่นนี่นะ ลูกกับพาขี่รถจักรดีกว่าว่ะ
ขี่รถจักรบ่อยู่มันจังวินหัวบ่ ยังคัก
เขาวิ่งหัวแล้วนะ
จะคักเนาะ
ประเทศเข้าไปใช้นี่ก็จะเดิน ขี่รถจักรมึงเออจะมึงก่อน
พ่อ ลุงพ่ออะไร
อ่ะ
ฮอดแล้วฮอดแล
รถแล่นเนาะ
นี่ค่ะลุงพ่อค่ะลุง
้ว
เฮ้ย อ๋อ
ลุง
อ่า
จุดไฟมันมีขาลุงละ
อ่า
ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ปาโต ศูนย์อีซูซุ หม่องเก่าหม่องเดิมนี่แหละมีหม่องเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ยในเขตบ้านเฮาก็ได้
แล้วผู้จอบเลยเนาะ
เนี่ยบิว เพิ่นเอารถพ่อจอดตากแดดโอ้ บ่ได้เรื่องปานใดนี่เนาะ ไป ซะ
แอร์พอร์ต
ไปน่ะ ไปลูก เอานั่นด้วยเอาเป๊ปซี่มาให้ช่างด้วย เปิดด้วยฮะเปิดฟังนั่น
ไปแล้วพ่อ
โอ้ มาดู เป๊ปซี่มาให้ช่างเอาลูก ให้สร้างเพิ่น เนาะ มาพี่เวีย ไปลูก อ๋อ อ่ะเสือ ไปเอื้อยไปผู้ เอื้อยไป ให้ดีๆด้วยให้ดีๆ เป๊ปซี่เลยไป
ใช่ ขอบใจเด้อ
เดี๋ยวแล้วแล้วบ่
แล้ว
โอเคโอเค
หัว
ฮะ ติดแล้วมันลอกก็ได้ติดละ โอเคโอเค โดย ใช้ช่างได้ไปใช้เบิดคือเงียบแท้ ฮะ พวก มาพี่ลูกมาพี่มาพี่ มาพี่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  มันตกได้หนูตกคอหักนั่น นี่อ่ะ
เออ
นี่อ่ะ ให้ลุงสร้าง ให้ลุงสร้างแปลงรถ ให้ลุงรถลูกให้ลุงรถลูก เป๊ปซี่เด้อลุงเด้อ
ขอบใจขอบใจ
ใช่อันใช่แหละเพิ่นไปอยู่ใช่ปะล่ะโอ้ไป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  ไป โอเค จ้าอี กินยังนั่น เอาลูกอ่ะเอานี่ เอาเป๊ปซี่ให้ระบ้าไปฮะ ซี่ให้ระบ้าแก้เผ็ดหน่อยกำลังกินตำมะฮุ่ง ทางก็กิน จะคนก่อน ฮะ
สามคน
สามคนนี่แหละเนาะ ดูเอาดูเอาให้ ระบ้าเพิ่นหากก็เริ่มเฮียนไปครับเพิ่น ไม่ต้องเฮียนไป เรียบร้อยเลยเนาะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลย ไปเอารถก่อน บ๊ายบายลูกบ๊ายบายลูกบ๊ายบายขอบใจดีๆเด้อเอาดีๆ
รถพอตากแดด
รถพ่อตากแดดได้มั้งนี่ ทางไอ้เพิ่นเอาไว้ตากแดดเด้อเห็นได้ โดย พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้ว เอา ฮะ มาพี่ๆเด้อพี่ๆพูดเลยพูด ไป
ไป
พี่ ไอ้สั่งนี่ ให้ดูให้ลุงดูให้ลุง เด้อเป๊ปซี่โดย
ใหญ่เป็นเช้าแล้ว
เป็นสาวลูกสาวปะ มาเอารถโดย มาพี่ตกได้ลูก เป๊ปซี่เป๊ปโค้กฮะ
ไปเอาคำ
ฮะ ไป
บินอยู่ไหน
ได้เปลี่ยนอยู่ในพวกโอ้ไปจ่ายเงินไปลูก
แม่
จ่ายเงินจ่ายคำก่อน
ใจใจคำ
โดย จ่ายเงินจ่ายคำ ฮะ ลูกแหละ ลูกสาว
ปัญหาเพิ่นบ่คือคนต่างประเทศนี่
บ่ ฮะมึงนี่คือคนต่างประเทศว่ะ พอละโอ้ อยู่นี่เนาะ ไป พี่น้องเอ้ย จ่ายเงินจ่ายของก่อน อยู่ในบ่มีบ่พนักงานบ่มีบ่ มีจักคน
อยู่ในนี่มีสาม
โอ้
แล้วผักตัวหนึ่ง
ยังเหลือสอง
ยังสอง
พอดีแล้วเอาให้เพิ่นในเด้อ
ได้
โดย มาพี่ลูกอย่าดื้ออย่าดื้อ
โดย ยอดทั้งเบิด 3,471,000
อันนี้บินสมุอันมีสองบินเมื่อวานนี้พอเนาะ
แม่นของมื้อวานนี่นำแต่ว่าเฮารวมใส่ในบินเดียวของเจ้าเป็นของเฮา
โอเค ไปใช้นะมาพี่ลูกมาพี่
เบื้องนั้นมีห้องน้ำ
ก็มาตั้งเองป่ะ3,400,071
โดย
โอเค
สวยเส้นให้เฮานี้
โอเค
โดยสองบอร์ดเจ้า
สมบูรณ์เลยเนาะ โอเค
โดยแล้วตอนนี้บินไหน
โอเค ขอบใจขอบใจโดยขอบใจสวัสดีไอ้
โดยขอบใจหลายๆ
โดย ฮะ ฮะ
แต่งตัวแล้ว
โดยได้ เด้อันเป๊ปซี่ให้เพิ่นนี่ ซื้อเป๊ปซี่มาเย็นๆไอ้อะ โดย เปิด WhatsApp เนาะ
อย่าเว้าเรื่องกันในโฆษณานะซอย
ได้ อ่า
โจกลูก
อืม
เห็นเด็กน้อยแล้ว
หืม โอ้ยเดี๋ยวน้อยเพิ่นบ่ได้เด้ตัวนี้บ่ได้ตัวนี้ เดี๋ยวน้อยเพิ่น
เห็นเด็กน้อย
เดี๋ยวออกเบิ่งสักเล็กสักน้อยก็ได้ เห็นว่า อันเดือนตอนนี้เราก็ถ่ายคลิปอยู่เนาะ
เออ
ทางอ้ายเพิ่นอยาก นำเสนอพี่น้องเอ้ยน้ำยาล้างหัวฉีดเนาะไปเพื่อว่า มีคนสนใจเนาะ เพราะว่าเราก็แนะนำบ่เป็นได้พี่น้องเอ้ยให้อ้ายเพิ่นบอกเนาะ ว่ามันดียัง <laughs> มันดีแบบใดนะ พี่น้องเอ้ย มา
ตัวนี้
ตัวนี้หรือเปล่า
นั่นแหละมันเป็นผลิตภัณฑ์ให้ม่
โอ อ๋อตัวนี้มาใหม่
มาใหม่มาใหม่
โอเคพี่น้องเลย
แต่เก่ามันเป็นตุกสีแดงแต่ว่า
น้ำยาล้างหัวฉีด
เออ
จำเป็นต้องใส่ เนาะ
อันน่ะดีแท้โคตรใส่เนาะอันน่ะ10,000 กิโลแล่นได้10,000 กิโลเปลี่ยนเทื่อหนึ่ง
10,000 กิโลต้องใส่
เปลี่ยนพร้อมกับน้ำมันเครื่อง
โอ
มันสิเฮ็ด้
คือรถของข้อยนี่ก็ใส่นี่เนาะ
ใช่เนาะจักกระส่วน
ข้อดีของมันเด้
<coughs> มันล้างหัวฉีดบ่ มันมีเขม่าเคลือบหัวฉีดเนาะมันจะล้างออก
อ๋อโอเค
น้ำมันบ้านเราบ่ค่อยดีปานใด และ
ต้องล้างตลอดเนาะ
ล้างดีๆเนาะแต่ว่า
ถ้าว่าบ่ล้างมันก็สิโอบไป
โอ้ไปโอ้ไปมันก็มันสิมีปัญหาอันน่ะปั๊ม
เรื่อยๆ
จักรส่วนเนาะ ปั๊มน้ำมันแล้วก็หัวฉีด
หัวฉีดตันมันยังนี่นะสารพัดได้เนาะ
แม่น ถ้าปั๊มก็แพงเนาะ หัวฉีดก็แพงเลยหน่วย
สมมุติว่าเปลี่ยนหัวฉีดเท่าไหร่สมมุติว่า
โอ้ย 300 7 ล้าน
คือ ฮะ
หัวหนึ่ง7 ล้าน
หัวหนึ่ง7 ล้าน
<coughs> ตัว7ล้าน
มันมีจักหัวบัดนี้
สี่หัว
สี่หัว <laughs> 20 กว่าล้าน
วันนี้ปั๊มน้ำมันนะปั๊มกระสวน อันนั้นก็ 30,000 บาท
โอ
ถ้ามันเพมาก็ถือว่าหนัก
้
แนะนำให้ใส่
โอเคพี่น้อง
เวลาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
เอาจากให้อ้าย
อันนี้
อันแนะนำจักหน่อยหนึ่ง
เจ้า
แนะนำชื่อแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ว่ามันดีจังใดเนาะเอาเว้าเลยก็ได้
ไปซื้อต้าเนาะอันน่ะไปเป็นผู้จัดการอยู่ศูนย์อีซูซุ
โดย
แต่ตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้กำลังได้ขายดี มันเป็นน้ำมันเครื่อง Made in Japan เนาะที่
โดย
อยู่บริษัทแบรนด์โดยตรงของเราเขามาขาย
หมองอื่นบ่มีเนาะ
มีอยู่ศูนย์อีซูซุอยู่ทั่วประเทศ
เฉพาะแต่ในศูนย์
ศูนย์
ห้างทั่วไปมัน
ห้างทั่วไป จะมีขายจาก ซื้อจากพวกเขาไปขายต่อเนาะแต่พวกเขามีสิทธิ์เอาเขามาขายเพียงคนเดียวในประเทศลาว
โอเค สมมุติว่ามีคนต้องการจะซื้อไปใส่ หรือว่า
เดี๋ยวนี้เขาขายอยู่ขวดหนึ่ง200,000
200,000 กีบโอ้บ่แพงพี่น้องเนาะก็ธรรมดา300ก็เป็นเงินไทยก็300
200,000
บาท300 กว่าบาทนิดๆช่วงโปรโมชั่นเนาะ
อยู่ช่วงโปรช่วงโปร <laughs>
อัน เปลี่ยนทีนึงใส่ตุ๊กนึงนี่แต่ว่า
แม่นแหละบ่ให้ น้ำมันกระส่วนบ่ให้ไกล80 ลิตร
โอ้
ถือว่าเข้มเท่าได้แห่งดีนะ ถ้าน้ำมันหลายมันจะเฮ็ดให้มันจาง
อ๋อ
จะบ่ค่อยมีผล
โอเค แต่ว่าเฮา ว่าง่ายคือว่าถ้ามีเงิน ใส่อันนี้ให้หลายให้ดี ประมาณนั้นบ่
แม่นแม่นแม่น หลาย
เพราะมันก็200,000เด้ แต่ว่าอย่างบ่ได้นี่10,000 กิโล
10,000 กิโล
ให้ใส่เทื่อนึง
ใส่เทื่อนึง
โอเคพี่น้องเนาะอันนี้ผลิตภัณฑ์ใหม่เนาะ
แม่นละ
แต่เก่ามีอยู่บ่ใช่ตัวเก่า
แต่เก่ามีเฮาเป็นตุกสีแดง
อ๋อ
เฮาเปลี่ยนเอาเข้ามา
แต่มัน up ขึ้นมาเนาะ up ขึ้นมาตัวนี้ เป็นของเฉพาะอีซูซุโดยตรงเนาะ
แม่น Made in Japan เลยตัวนี้ Made in Japan
โอเคโอเค
เขียนอยู่ไหน
โอเค
Made in Japan
พี่น้องเนาะใช้รถอื่นได้บ่สมมุติว่า
ได้นอกจากอีซูซุก็ได้ถ้าเป็นจากกระส่วน
โอ้ถ้าเป็นกินน้ำมันกระส่วน พี่น้องเอ้ยพี่น้องฝั่งไทยก็เอิ้นที่เอิ้นดีเซลเนาะ ถ้าว่ากินน้ำมันดีเซลได้แม่น ใส่ได้บางคนว่าอ้าวข่อยมีรถโตโยต้ามันจะอยากล้างขี่นะ
ได้ ได้
ได้เนาะ
ได้
โอเคพี่น้องเอ้ย
คือน้ำมันเครื่องเขากับอัน แม่นอยู่ ของอีซูซุแต่ว่าใส่โตโยต้า
ใส่ได้คือกัน
ถ้าว่าจากกระส่วน
โอเคโอเคเอาขอมุกขอบใจหลายๆ
เจ้า
แล้วก็ฝากไว้ในสมมุติว่า มีคน อยากซื้อนี่นะอยากซื้อไปต่อหรือเพิ่นมีห้านแปลงรถแปลงล่า
ได้
ไปชื่อไปไว้ห้านไว้หยัง
มีราคาขายย่อยขายส่ง
ขายส่ง
แม่น
ถ้าส่งนี่ถือกว่านี้บ่
จะถือกว่านี้
ถือกว่านี้ ถ้าสมมุติว่าเพิ่นสนใจ
ว่า
ติดต่อไอ้ทางใด
10%
บอกเบอร์โทรเพิ่นนี่
9718 3985
เบอร์โทร 9718
3985
3985
เจ้า
เนาะ Facebook เด้
เฟซบุ๊ก
มีบ่
มี <laughs> แต่ว่าสิเว้า
ชื่อว่าจังได
ຕະຄາຕະນົງ.
ຕະຄາຕະນົງ.
ແຕ່ວ່າເປັນພາສາ
ອັງກິດບໍ່? ອັງກິດ. ໂອເຄ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ເອົາເບີໂທກໍໄດ້ ງ່າຍດີເນາະ.
ເອົາເບີໂທ.
ໂອເຄຈ້ະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຝາກໄວ້ຄ່າວໆກ່ອນເນາະ ສຳລັບຜູ້ໃດຢາກປ່ຽນຖ່າຍລ້າງຫົວສີດຂອງລົດຍົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼືວ່າລົດໃຫຍ່ບ້ານເຮົາເອີ້ນນີ້ແຫຼະ ກະນ້ຳມັນມັນກະມີທັງ ເວົ້າຕົງໆ ກໍມີທັງໂຕດີໂຕບໍ່ດີເນາະ ບາງປ້ຳບາງນີ້ນັ້ນກໍແລ້ວແຕ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນກໍເຮັດໃຫ້ມັນໄປເກາະໄປຫຍັງ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ ລາງເທື່ອວ່າປ້ຳໃດທີ່ມັນມາດຕະຖານແດ່ບໍ່ນີ້ແດ່ ເຮົາກໍຄວນລ້າງເນາະ ລ້າງໄວ້ດີທີ່ສຸດເນາະ.
ຢາກໃຫ້ລອງເບິ່ງ ອັນນັ້ນ ຖ້າເຮົາໄປໃສ່ແລ້ວມັນຈະຕ່າງ ເວລາເຮົາຂີ່ເລັ່ງອອກ ປະຢັດນ້ຳມັນກໍໄດ້.
ເວລາເຮົາຢຽບຄັນເລັ່ງມັນຊິຈວດກວ່າ.
ແມ່ນໆ.
ແຕ່ມັນບໍ່ອືດ ແລ້ວກໍປະຢັດນ້ຳມັນອີກ. ໂອເຄ ໂອເຄ ຂອບໃຈຫຼາຍໆອ້າຍ. ໂດຍ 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 ທາງອ້າຍເພິ່ນກະມີສິນຄ້າມານຳສະເໜີ ວ່າຊັ້ນ ມາໃໝ່ເນາະ. ອ້າຍເພິ່ນເປັນຜູ້ຈັດການຢູ່ນີ້ເນາະ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີຫຍັງກໍເຂົ້າມາໄດ້ພີ່ນ້ອງ ບ່າວຕຽງ ແລະ ທີມງານກໍເຂົ້າມາສ້ອມແປງຢູ່ນີ້ຕະຫຼອດ ເພາະວ່າບໍ່ກ້າໄປໝ່ອງອື່ນ ເພາະວ່າເພິ່ນເປັນສູນໂດຍຕົງ ແລ້ວມັນກໍຊິໄດ້ມາດຕະຖານ.
ນອກຈາກອີຊູຊູແລ້ວ ຍັງແປງທຸກຍີ່ຫໍ້ນະ.
ອໍ ໂອເຄ <laughs> ເພີ່ມເຕີມເນາະ ນອກຈາກອີຊູຊູແລ້ວ ລຸ້ນອື່ນກໍແປງ. ໂອເຄ ກໍເຫັນຫຼາຍໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ວ່າຊິເປັນໂຕໂຍຕ້າ ມິດຊູ ນິສສັນ ອີ່ຫຍັງກໍຕ່າງໆເນາະ ທີ່ເຂົ້າມານີ້ກໍເພິ່ນແປງໄດ້ເບິດ ແຕ່ວ່າອາໄຫຼ່ມັນກໍຊິບໍ່ມີສະຕັອກເນາະ ຖ້າເປັນແບຣນອື່ນເຮົາສັ່ງເອົາ ຕາມທີ່ບ່າວຕຽງເຄີຍໄດ້ຖາມເພິ່ນມານະ.
ອາໄຫຼ່ອີຊູເຮົາມີເບິດ.
ແມ່ນ ຖ້າອີຊູນີ້ເຮົາຊິມີເລີຍນະ ເພິ່ນຊິມີເລີຍ ແລ້ວປ່ຽນໃຫ້ເລີຍ ແລ້ວເຮົາ
ຖ້າບໍ່ມີກໍສັ່ງໃຫ້ໄດ້.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລະເຮົາກໍໝັ້ນໃຈເນາະ ຖ້າຜູ້ໃດຍັງບໍ່ຮູ້ ສຳລັບທີ່ຊື້ລົດຊື້ລາໃໝ່ ລົດອີຊູຊູ ຢູ່ໃນເຂດສະຫວັນນະເຂດ ໃນເຂດເມືອງອຸທຸມພອນເຮົານີ້ກະມານີ້ດີກວ່າ ບ່າວຕຽງແນະນຳດີກວ່າ ເພາະວ່າໄປຮ້ານຂ້າງນອກກະບໍ່ແມ່ນວ່າເພິ່ນບໍ່ດີ ມັນກະດີຢູ່ ແຕ່ວ່າບາງຮ້ານບາງທີເຮົາກະຢ້ານເຈີອາໄຫຼ່ທີ່ແບບມັນບໍ່ໄດ້ ມັນບໍ່ມາດຕະຖານຄືຢູ່ສູນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວມັນຂັບໄປໜ້ອຍໜຶ່ງກໍຊິ ອ້າວ ເພອີກແລ້ວຫັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າໃນສູນນີ້ມັນຂອງແທ້ ຄືສັ່ງຕົງມາຈາກຍີ່ປຸ່ນໂດຍຕົງເນາະ ອາໄຫຼ່ທຸກຊິ້ນນັ້ນນະ. ບັດນີ້ເຮົາໃສ່ກໍຄືຂອງມາກັບລົດເລີຍຫັ້ນແຫຼະ ມັນກໍທົນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ປະມານນັ້ນ ຝາກໄວ້ສ່ຳນັ້ນກ່ອນ. ບັດນີ້ກະບ່າວຕຽງຂໍຕົວເດີນທາງກ່ອນເນາະ ກັບບ້ານກັບຊ່ອງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາເອົາລົດມື້ນີ້ກະຮຽບຮ້ອຍພຸ້ນ ຈອດຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີໄດ້ເດີ ຂອບມຸກຂອບໃຈ. ໂດຍ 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 ສະບາຍດີໄດ້ເດີ. <laughs> ໄປ.